พระเจ้าตายแล้ว และเป็นเราที่ฆ่าพระองค์ นั่นคือเสียงของฟรีดริช นีทเชอร์ นักปรัชญา ผู้ไม่แคร์ขนบ ศาสนา หรือแม้กระทั่งความหมายของชีวิตแบบที่คุณเคยรู้จัก ในยุคที่ทุกคนโพสต์หาความหมายของตัวเองบน ไอ จี หรือพูดเรื่อง self love ปลอมๆ เพื่อกลบความว่างเปล่าในใจ นีทเชอร์คงหัวเราะเบาๆ แล้วกระซิบว่า งั้นเรามาคุยกันเรื่องความว่างเปล่าที่แท้จริง ดีกว่า ตอนที่หนึ่ง พระเจ้าตายแล้ว ไม่ใช่คำด่า แต่มันคือคำเตือน นีทเชอร์ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจากศาสนาใดตายจริง ๆ แต่หมายถึงว่าแนวคิดเรื่องพระเจ้าที่เคยเป็นศูนย์กลางของศีลธรรม ความหมายชีวิต และจุดหมายหลังความตาย ได้ถูกทำลายลงแล้วโดยความรู้และวิทยาศาสตร์ พระเจ้าตายแล้ว แต่ปัญหาคือ มนุษย์ยังไม่มีอะไรมาแทนที่พระเจ้า ศีลธรรมที่เคยบอกว่า ดีชั่ว พังทลาย ความหมายที่เคยให้พลังใจเราในการมีชีวิตถูกปล้นไป สิ่งที่เหลือคือ สุญญนิยม ไนฮิลิซึม ความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณ เราฆ่าพระเจ้า แล้วเราจะรับผิดชอบต่อการกระทำนี้ได้ไหม ตอนที่สองศีลธรรมดั้งเดิม ลองดูอีกทีว่ามันคืออะไร นีทเชอร์แบ่งศีลธรรมออกเป็นสองแบบ ศีลธรรมของทาส slave morality เน้นการยอมจำนน อดทน ถ่อมตัว เป็นศีลธรรมของผู้แพ้ที่บอกว่าความอ่อนแอคือคุณธรรม ศีลธรรมของเจ้านาย Master Morality เน้นพลัง ความกล้า สร้างสรรค์ เป็นศีลธรรมของผู้ที่กล้าสร้างค่าใหม่ๆ ด้วยตัวเอง คนส่วนใหญ่อยู่กับศีลธรรมแบบทาสเพราะมันปลอดภัย แต่ในโลกปัจจุบันที่ทุกคนเอาแต่รอคำตอบจาก Google หรือ TikTok นีเชอร์คงบอกว่า จะเป็นทาสของอัลกอริทึมหรือทำไมไม่เป็นเจ้าคนค่าของตัวเองไปเลยล่ะ ตอนที่ สาม อภิมนุษย์ ไม่ใช่ฮีโร่แบบมาเวล แต่เป็นมนุษย์ที่กล้าสร้างความหมายชีวิตเอง อภิมนุษย์ Überman ของนีเชอร์ไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่บินได้ แต่คือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับโลกที่ไม่มีความหมาย แล้วสร้างความหมายใหม่ขึ้นมาเอง อภิมนุษย์ไม่รอพระเจ้า ไม่รอวันพรุ่งนี้ แต่เขาสร้างทุกวันให้มีความหมาย ราวกับว่าต้องใช้ชีวิตเดิมนี้ซ้ำอีกชั่วนิรันดร์ เขาไม่กลัวว่างเปล่า เพราะเขาคือผู้ที่เอาชนะมันได้ด้วยเจตจำนงแห่งพลัง will to power กล้าสร้างค่าใหม่ กล้าทำลายค่านิยมเก่า และกล้าเผชิญกับความจริง อันโหดร้าย วรรคทองที่โลกต้องจดจำ He who has a why to live can bear almost any how. ผู้ที่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ จะสามารถทนต่ออะไรก็ได้ นีทเชอร์ไม่ได้สอนให้คุณหาเป้าหมายชีวิตเพื่อโพสต์ลงโปรไฟล์ แต่เขาบอกว่าชีวิตมันเจ็บ เจ็บ เจ็บ และคุณต้องมีเหตุผลของตัวเองในการเดินต่อ ไม่งั้นแค่ล้มเล็กๆ คุณก็ไม่อยากลุกอีกแล้ว ตอนสุดท้ายถ้าโลกนี้มันแย่ คุณจะเอายังไง นีทเชอร์จะไม่พูดปลอบใจ ไม่ตบหลัง ไม่บอกว่าสู้ๆนะ แต่เขาจะถามว่า ถ้าโลกมันไร้ความหมาย แล้วคุณจะปล่อยให้มันฆ่าคุณ หรือคุณจะลุกขึ้นมา แล้วสร้างโลกใหม่ในใจของคุณเอง นีทเชอร์เชื่อว่าความทุกข์ไม่ได้ทำให้คนพัง แต่ความไม่มีเหตุผลที่จะทนทุกข์ต่างหากที่ฆ่าคนได้จริง และถ้าคุณยังลมหายใจ ยังลุกจากเตียงได้ ยังรู้สึกเจ็บ แปลว่าคุณยังมีพลังพอจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อยู่เสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ